ตรงนี้เป็นทางลงไปชายทะเลนะคะ แต่ก็ว่าเป็นภูเขาสูงเหมือนกัน แต่บนภูเขาสูงนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวกะรนค่ะ บริเวณหาดกะตะกะรนนะคะ เมื่อวานนะคะ คุณป้าเพนนีก็หลงขี่มาทางนี้ เพราะว่าคุณป้าอยากทานส้มตำมากๆอะค่ะ แล้วตอนกลับน้องที่ทำงานร้านอาหารที่เป็นผู้หญิงก็ขับรถไปส่ง ถามน้องๆว่าไฟฟ้าตรงนี้สว่างไหม น้องๆบอกว่าไม่สว่างหรอกค่ะ มันจะค่อนข้างมืด เดี๋ยวพวกเรานะคะ ก็เตรียมตัวออกกำลังกาย เตรียมสุขภาพ เตรียมทำเรซูเม่ เตรียมข้อมูลที่จะกรอกสมัครงาน แล้วก็เตรียมเอกสารเพื่อที่จะสมัครงานกันไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเราทำ เอ็ม โอ ยู กับออสเตรเลียแล้ว ไม่นานก็คงจะมีข่าวประกาศรับสมัครค่ะ ซึ่งจำนวนอัตราเท่าไหร่หรือว่าตำแหน่งอะไร พวกเราก็ต้องมาพิจารณาดูนะคะ แล้วก็การพิจารณานั้นนะคะ ก็เพื่อที่เราจะเอามาทำรายละเอียดว่าเราควรจะสมัครอะไรนะคะ เพราะว่างานที่เราจะสมัครก็ต้องเป็นงานที่เราต้องถนัดใช่ไหมคะ เขาถึงจะรับเรา เมื่อเราไปแล้วถ้างานนั้นมีไม่ถึงหนึ่งปี บริษัทถ้าบริษัทมีงานอื่น บริษัทก็จะให้เราฝึกอบรมก่อนทำงานค่ะ ดังนั้นนะคะ การเตรียมข้อมูลของเราเพื่อสมัครงานเป็นสิ่งสำคัญค่ะ และเอ่อเราก็ต้องเตรียมความพร้อมทุกอย่าง เตรียมเรื่องเงินด้วยนะคะ ถ้าติดตามดูช่องของคุณป้าเพชรนีช่อง YouTube ดวงจันทร์หน้าต่างแดน คุณผู้ชมก็จะทราบว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไร เราต้องเตรียมอะไรบ้างเพื่อที่จะสมัครงานนะคะ